ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาเก็บหอยขมพันธุ์เกษตรกันนะคะ เรามาดูรูปแบบการดักหอยขมเรานะคะ ก็เราจะนำยางรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้ลงสระเสร็จแล้วเวลาที่เราจะเก็บเราก็จะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย มีแต่ลูกโตๆนั้นเลยนะ เนี่ยช่วงนี้ นะ ช่วงนี้เขาวางไข่นะคะ ช่วงนี้เขาวางไข่นี่มีแต่ลูกโตๆนั้นเลย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับการขยายพันธุ์ช่วงนี้นะคะ ดูดูลักษณะข้างใน โอ้โห การเลี้ยงหอยขมแบบวิถีธรรมชาตินะคะสระธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะตายนะคะ เพราะว่าอ่าระบบน้ำของเราเนี่ย เป็นบ่อน้ำแบบธรรมชาตินะคะ อาหารการกินนี่อุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้เป็นวิธีการเก็บหอยของเรานะคะ วันนี้ออเดอร์สามสิบกิโลนะคะสำหรับท่านที่สนใจหอยขมพันธุ์เกษตรของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ เช่นลักษณะขอนไม้นะคะ เราก็สามารถนำขอนไม้มาลงไว้เพื่อเป็นที่เกาะของหอยนะคะ หอยเขาก็จะได้ไข่แล้วก็วางไข่นะคะ ลูกเขาเต็มเลยเนี่ย นะ ก็เก็บง่ายด้วยนะคะ เหมาะสำหรับช่วงหน้าแล้งนะคะ เราไม่ต้องลงสระนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ย เอาลงให้มิดเลยนะคะ เนี่ยน่าจะได้ประมาณสิบโลละนะคะ สำหรับหอยขมพันธุ์เกษตรนะคะ สดๆเลยนะคะ จากบ่อนะคะ อันนี้พร้อมที่จะวาง ตัวเล็กแล้วนะคะ เนี่ยปากเขาเต็มนะคะ เนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้พร้อมที่จะนำไปปล่อยสระ อันนี้เราจะไม่ล้างนะคะ เราจะไม่ล้างตะไคร่น้ำออกนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับวันนี้นะคะสามสิบโลนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะหอยพันธุ์เกษตรนะคะ หอยขมที่เราเก็บมาวันนี้นะคะ เราจะนำมาชั่งนะคะ แล้วก็ เตรียมนำส่งลูกค้านะคะ เนี่ยช่วงนี้เริ่มตกออกตัวเล็กแล้วนะคะ เนี่ย สดๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจค่ะสำหรับหอยขมพันธุ์เกษตรนะคะ สดๆเลยนะคะ จากบ่อนะคะ อันนี้พร้อมที่จะวาง ตัวเล็กแล้วนะคะ เนี่ยปากเขาเต็มนะคะ เนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้พร้อมที่จะนำไปปล่อยสระ อันนี้เราจะไม่ล้างนะคะ เราจะไม่ล้างตะไคร่น้ำออกนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับวันนี้นะคะสามสิบโลนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะหอยพันธุ์เกษตรนะคะ นี่
ไม่ติดรถติดรถสองใบก็เลยโอ้
จะ
กระสอบ
ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย หนูจะไม่ล้างโคลนไง
ค่ะ
เพราะว่าอ่าไม่อยากให้มัน
ให้ให้ให้เขาอยู่กับที่
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้สามสิบโลพอดี มันอ้วนด้วยหอยอ้วนพวกนี้ มาเอาไปนี่ก็แบบออกลูกเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เลี้ยงช่วงนี้เสร็จแล้วหน้าแล้งก็เต็มเลยล่ะพี่
อืม
ดีกว่าไปสั่งในอินเทอร์เน็ตนะคะมันไม่สด
อืม ไม่ค่ะโอเห็นอยู่ใกล้บ้านโอ้เราโอเห็นอยู่ใกล้บ้านไม่ไกล แต่ ไม่รู้มันจะเหลือกี่ตัว
หมายถึง
คน <laughs> คนกระสอบ
อ๋อ
เอาไปลงไม่รู้จะเหลือกี่ตัว
แต่หวานนะหวานในช่วงสระเลยนะคะหวานริมๆขอบๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ที่ที่บ้านเอาอะไร ลงนะกิ่งมะพร้าวหรือไม้
อ่ากิ่งมะพร้าวเดี๋ยว
ไม้
เดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะ เพราะว่ามันจะเก็บง่ายตอนนี้เอายางรถยนต์ลง
อ๋อยางรถยนต์
ยางรถยนต์ลงเลยมันว่างๆอ่ะเพราะว่าลูกหอยมันมันซุด
อืมอืม ป้าว่าจะเอายางรถยนต์เล็กแขวนไว้อะแล้ว ข้างๆอ่ะ
ค่ะ เนี่ยถ้าขังไว้อีกคืนนึงอ่ะลูกเล็กออกเลยเห็นไหมออกแล้วลูกเล็ก
ค่ะ ออกแล้วอ๋อสักนิดเดียวละ
หนักมาก มาเดี๋ยวมันละลายน้ำก่อน
พอดี
ไปดูไอ้นี่ไปดูบ่อการเลี้ยงไหม
ค่ะไปดูว่าเออเราเลี้ยงกันยังไง